สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิว Power Buy ครับผม ผมพลรัตน์คุณพิบูลนะฮะ จากสาขา Power Buy เซ็นทรัลอยุธยานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือนะสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy A เจ็ดสิบสาม นะครับผม เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับผม ครับผมสำหรับตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสาม นะครับผมตัวนี้นะเป็นตัวใหม่นะลูกค้า ตัวเนี้ย เป็นระบบ Snapdragon นะสามารถเล่นเกมได้นะฮะเกมหนักๆ ไม่ว่าเกมหนักแค่ไหนนะฮะก็ไม่มีสะดุดและกระตุกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พับจี Free Fire นะสามารถเล่นได้นะฮะ ด้วยความจำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะฮะแล้วก็ตัวนี้ได้แรมแปดด้วยนะฮะ ครับผมสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะระบบชาร์จนะฮะแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะรองรับชาร์จไวนะฮะ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับผมแล้วก็การใช้แบตเตอรี่นะฮะชมวิดีโอนานต่อเนื่องถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยฟังเพลงต่อเนื่องถึง แปดสิบห้า ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ถึง สิบแปด ชั่วโมงเลย และการเชื่อมต่อนะฮะการหาตำแหน่ง Assistant จี พี เอส นะฮะผมแล้วก็ Wi-Fi นะฮะ แปดร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ นะฮะจุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบพกพานะครับผมเป็น Wi-Fi Hotspot นะฮะเชื่อมต่อไร้สายด้วยอุปกรณ์โดยตรงนะครับผม แล้วก็มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะฮะรองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ นะฮะรองรับการถ่ายโอนข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์นะฮะโดยตรงนะครับผมระบบเซ็นเซอร์นะฮะระบบสแกนลายนิ้วมือนะฮะ ใต้หน้าจอนะครับผมแล้วก็ระบบหมุนภาพอัตโนมัตินะฮะ ตรวจจับแสงปรับความสว่างอัตโนมัติตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่องได้นะฮะระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัตินะฮะขณะสนทนานะครับผม แล้วก็ปรับมุมมองการแสดงผลได้อัตโนมัตินะฮะผม ตัวนี้คมชัดมากเลยนะลูกค้าสำหรับ ตัวของหน้าจอ เอ เจ็ดสิบสาม นะฮะ Samsung Galaxy นะฮะตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นระบบปฏิบัติการนะฮะ ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง นะครับผมแล้วก็เป็น Android สิบสอง นะลูกค้า ตัวนี้เป็นอ่ามีความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะแล้วก็ตัว จี พี ยู ของเขานี่ก็ หกร้อยสี่สิบสอง แอล เลยนะฮะ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะมี Micro เอส ดี สูงสุดนะฮะหนึ่งเทราไบต์เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็สีสันของเขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับลูกค้า เบาสะดวกพกพาง่ายนะครับตัวนี้ สำหรับสินค้าชิ้นนี้นะฮะหาซื้อได้แล้วนะฮะที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือจะเป็นในส่วนของช็อปออนไลน์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเฟซไลน์สาขานะฮะหรือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท พาวเวอร์บาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะหรือ หนึ่งสามสองสี่ช็อปง่ายในกิ้งเดียวนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับกับสินค้าตัวนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ Power Buy ดีลดีโปรแรงนะฮะ แล้วพบกับพวกเราใหม่นะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะฮะ และวันนี้นะฮะไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะฮะสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะฮะเพราะว่าลาไปก่อนนะสวัสดีครับ